สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปทุกคนทุกคนเด้อ วันนี้เฮากับพาเจ้า สมเชงออกมายืดเส้นยืดสายเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะมีงานชงวงลมปลาอยู่ ภายในโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารนี่แหละค่ะ ทุกคนจ้า หัวหน้าก็เป็นผู้ ขับเคลื่อน คือเก่าล่ะค่ะ โอ้ยทุกคนค่ะอย่าว่าเด้อนี่ในโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารนี่ยังมีไม้แบบไม้โบราณยังเหลือเยอะนะคะ มีเหลือหลายอยู่พี่น้องค่ะ ตามที่เจะเบิ่งนี่นะ อืม อหย่างคือซีเมนต์ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยข้าพเจ้า ในนามตัวแทนเรื่องแสงเนาะในนามอัน นี่ก็มาขออนุญาตเด้อลูกหลานก็บ่มีอันธูปเทียนดอกไม้ดอก ย่อมือไหว้ นบขึ้นเหนือหัวนี่ล่ะ ขอให้ลูกหลานทำงานนี่ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อย่ามีเหตุเพศภัยอันใดได้เกิดขึ้นบ่ว่ากับรถบ่ว่ากับคนเด้อ อ่า ให้ได้ โอ้ยมดแดงกะหลายเด้อพี่น้องค่ะ ไปละ โอ้ติดอาคารนะทุกคนค่ะ โอ้โอ้ไม่ผุ อืม จะพึ่งก็ยืนแอบอยู่ในป่านี่ล่ะทุกคน เพราะว่ามัน เอาเอา โอ้ยขุดอีกจักหน่อยมั้งค่ะเอ้ย อย่ามันตีขึ้นกลับไปเด้ อ่ะหัวหน้าจอยเอ้ยเห็ดวิธีทางใดล่ะแคบมากเลยนะทุกคนค่ะนี่น่ะ นี่ ก่อนหน้านี้ก็มาตรงนี้เนาะนี่ นี่โน้มมาแล้วนี่ เกาะมาแล้ว เออนะ อืมเออนะ กวดออกไปสิ เออ เหลืออีกต้นหนึ่งอะทุกคนนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับสำหรับหัวหน้าจอยนะ เออ เรียบร้อย โอ้ยมดแดงกัด โอ้โอ้โอ้ เลยเลยเยอะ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  เดี๋ยวกันเด้อ คนขาเร่งดีๆหนีบ่ทันเน็ต <laughs> เฮ้ยไวคือจังยังนี่เด้อทุกคนค่ะ ถ้าพื้นที่ โล่งกว่านี้นะ เออ แกคงจะแบบ เปียดฟาดกว่านี้นะทุกคนจ้าเอออันนี้ยังยังยังต้องระแวดระวัง เออต้อง สแกนดีๆเล็งดีๆ หน้างานมันมี อ่า ต้นไม้เยอะค่ะทุกคนค่ะนี่เห็นไหม หน้างานของทีมช่างเชื่อมนะคะเป็นโรงอาหาร โรงพักกลางวันของเด็กๆค่ะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องขยับขยาย เขาก็เลย ได้ให้เรามาตีป่าด้านนี้ออก น่าจะเป็น ทำเป็นเหมือน ทางระบายน้ำด้วยแหละทุกคนค่ะ เป็นน้ำทิ้งน้ำใช้อะไรประมาณนี้แหละนะ คิดว่านะทุกคนคิดว่า ก็เลยได้ให้หัวหน้าจร๊ยมา เข้ามาเคลียร์ลิง เคลียร์ลิงป่าให้ ส่วนในที่ไม่เหนือบากว่าแรงเราก็จะ ขยับให้นะคะ แต่ถ้าดูไปมันเป็นเหมือนความ ความความความ ไม่ปลอดภัยสำหรับเราเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันมันเป็นอาคารอาคารเก่าอะทุกคนเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าด้านล่างมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ เราก็ต้องกลัวไว้ก่อน บางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะ เอ่อวางท่อวางอะไรไว้อย่างเงี้ยหรือเปล่าเราก็ต้องระวังนิดนึง นะคะทุกคนจ้า ส่วนทางด้านทีมด้านหกล้อก็ยังวิ่งดินทรายอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะยังยังคง เอ่อเอาดินทรายมาเทที่สนาม วอลเลย์บอลชายหาดเหมือนเดิม ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วแหละจ้ะ ใกล้จะเป็น ที่เป็นทางแล้วแหละเหลือแค่ไป เกรด ให้สวยงามก็น่าจะ ส่งมอบเนื้องานได้แล้วแหละค่ะทุกคนจ้า วันนี้หัวหน้าจร๊ยก็ได้ทำงานครึ่งวันนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้า หัวหน้าจร๊ยมีนัด หัวหน้าจร๊ยเป็นเบาหวาน <laughs> หัวหน้าจร๊ยเป็นเบาหวานนะทุกคนหลายๆท่านอาจจะเห็นหัวหน้าแกผอมๆลงเนาะ เออปะเจะเพิ่งพาไปตรวจตั้งแต่เมื่อตอนต้นปี ตั้งแต่ช่วงมกราแล้วนะคะ สรุปหัวหน้าแกเป็นเบาหวานเอ่อ ตอนที่ไปตรวจใหม่ๆก็เบาหวานขึ้นเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้กินยาแล้ว ดูแลตัวเองด้วยก็ถือว่า ค่าของความหวานยัง ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เออก็ดูแลตัวเองปรับพฤติกรรมการกิน การอยู่สักหน่อยก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ดูแลกันไปค่ะทุกคนค่ะ สำหรับหัวหน้าจร๊ย แต่แกก็ยังทำงานได้ปกติค่ะไม่มี วูบ เท่าไหร่ ทำได้อยู่ เออก็อาจจะมีเหนื่อยบ้าง แต่ก็ ในช่วงที่อาจจะเป็นน้ำ น้ำตาลลดหรือน้ำตาลเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะเออคนเบาหวานเขาจะรู้กัน แต่ตอนนี้ก็โอเคไม่เป็นไร พักผ่อนมากๆกินอาหารให้มีประโยชน์เอานะคะ ส่วนเครื่องดื่มน้ำสีทองฟองสีขาวตอนนี้แกลดค่ะไม่ใช่ลดนะ แกเลิกเลย น้ำสีทองฟองสีขาวแกเลิก แกดันมากิน อ่าน้ำสีทอง น้ำสีทอง ผสมโซดาเอา โอ้ยแต่ก็ไม่ได้ดื่มเยอะมากมายนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ พอหายเหนื่อยเออไม่ว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะไปถ่ายฝั่งทางด้านนู้นให้ทุกคนได้เห็นอีกนะคะ โล่งเลยทุกคน จากตอนแรกๆก็ ก็รกมากเลยแหละ ตอนนี้ก็ มีความต้นไม้ห่างจากอาคารไปเยอะพอสมควรค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่รู้แกจะวนไป ลงต้นข้างหน้านั่นอีกหรือเปล่านะ อีกสองต้นหรืออาจจะไม่ได้เอาออกก็น่าจะเป็นได้นะทุกคนค่ะ เดินหาลูกหมาเด้อค่ะทุกคนค่ะ พอดีมี พี่ช่าง ที่ทำอาคารนี้นะคะ เขาบอกว่ามันมี มีมีมี มีลูกหมา คลอดน่าจะได้ยังไม่นานสักเท่าไหร่ ร้องอยู่ในป่านั่นเลยนะทุกคนนะ เราก็กลัวถูกลูกหมาอยู่เด้อค่ะ
ไม่ไม่ เดี๋ยวเราไปแค่เนี้ย ไปบ่อพักที่อยู่ตรงโน้นแล้วก็จากบ่อพักเลี้ยวออกเลย ตรงนี้เคลียร์ลิงไงเฉย
แต่ว่าขุดขุดแต่คลองนี้ครึ่งนึงแล้วเราไปขุดคลองลงไปคลองบ่อยครึ่งนึง
ดูงานคุยงานเสร็จสรรพเรียบร้อย เข้าใจกันแล้วนะคะทุกคนคะเข้าสู่โหมดการทำงานต่อ เออ